สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พาชมการ ปลูกทุเรียนนะครับ ให้โตเร็ว มีภูมิต้านทาน โรคที่ดีนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ยุคนี้ต้องปลูกแบบนี้ครับสามต้นครับสามต้นนะ ตอนที่ปลูกหลุมนี้นะครับ ใช้เมล็ดนะครับ หยอดลงหลุม นะครับ หยอดลงไป นี่นะครับหยอดลงไปหนึ่งเมล็ดสองเมล็ดสามเมล็ด แล้วก็พอโตนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาโตไม่เท่ากันนะครับ พอโตได้ประมาณนี้นะครับ เราก็เอาต้นที่ เล็กกว่านะครับ ต้นนี้สามต้นนะครับสามต้น ต้นนี้โตสุดนะครับ ต้นเล็กเราก็ เดี๋ยวเราโน้มมา เสริมรากนะครับ ต้นเล็กทั้งสองต้นนี้นะครับ เราโน้มมา เสริมรากนะครับ เมื่อเสริมรากติดแล้ว ต้นหลักนะครับ ที่โตก็จะโตเก่งยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเรา ค่อยมา เสียบข้างเปลี่ยนเป็นยอดพันธุ์ดีทีหลังนะครับ ก็จะได้ต้นที่แข็งแรงโตเร็วนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำการ เสริมรากนะครับ ก็ใช้วิธีการทาบครับง่ายๆใช้วิธีการทาบนะครับ เริ่มโดยการลิดกิ่ง ด้านล่างออกนะครับ แล้วก็นำมา กะประมาณดูว่า ต้นไหนนะครับ มาทาบตำแหน่งไหน อย่าง ต้นแรกนะครับต้นนี้คู่แรกผมจะทาบ ต้นนี้กับต้นนี้นะครับ ทาบก่อนเสร็จแล้วค่อยมาทาบต้นนี้ มาทาบต้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการทำแผลนะครับนี่ ปาดง่ายๆนี่ครับปาด นี่นะครับปาดง่ายๆนะ กิ่งนี้ก็เช่นกันนะครับ เราก็ทำการปาดแล้วก็เดี๋ยวนำมาประกบกันนะครับ แล้วก็พันนะครับ ใช้ผ้าเทปพันนะครับ ง่ายๆเอาคู่นี้ก่อนนะครับคู่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยตอนหลังก็เอาตัวนี้มาทาบกับตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับรอดูครับ ครับตอนนี้เรา ได้แล้วนะครับ เราทาบ ต้นแรกนะครับ ทาบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ทำแผลเสร็จแล้วก็ผ้าเทปมาพันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ โน้มอีกต้นนี้นะครับมานะครับ มาทาบคงจะเป็นตำแหน่งล่างนะครับ นี่นะครับตำแหน่งล่างตรงนี้ ทีนี้ผมกระดิกตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ สภาพต้นบริบทของ ต้นแต่ละชุดนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ จากนั้นเราก็มาทำแผลนะครับ แผลตัวนี้นะครับ ก็คือเราปาดเหมือนเดิมนะครับ ปาดเหมือนเดิมนี่ ไม่ต้องให้ถึง ท่อน้ำท่ออาหารก็ได้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็เรา จะนำมาประกบกันตรงนี้นะครับนี่ เราจะนำมาประกบกันมันก็จะกลายเป็น ลำรากแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ พันผ้าเทปต่อนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับเราก็จะได้การเสริมรากนะครับตัวนี้ได้หนึ่งต้นกับ รวมกันก็เป็น3รากหนึ่งต้น3รากนะครับ ตำแหน่งที่ทาบนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ สภาพของต้นนะครับว่าตำแหน่งตรงไหนนะครับเราสามารถ ต้นเล็กๆแบบนี้เราสามารถทาบครั้งเดียวได้เลยนะครับนี่หนึ่ง นี่สองจุดนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ รากที่อยู่ด้านล่างนะครับ ยอดของเขานะครับ เราตัดทิ้งหมดนะครับนี่คือเคล็ดลับนะครับ ตัดทิ้งหมดเลยนะครับนี่ยอดผมตัดทิ้งหมดเลยนะครับยอด นี่นะครับตัดทิ้งหมดเลยนะครับยอดของเขา นี่นะครับตัดทิ้งออกหมดเลยนะครับ ตัดทิ้งทำไมตัดเพื่อที่จะ ให้ อาหารนะครับ มาใช้ในการสมานแผลสองแผลนี้นะครับ ถ้าเราไม่ตัดยอดนะครับโดยธรรมชาติแล้ว ต้นทุเรียนจะใช้อาหารมากที่สุดก็คือส่วนยอดนะครับเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องการให้เขา ไปเลี้ยงยอดนะครับให้เขามาดูแลแผลนี้เราก็ต้องตัดยอด คือตัดเฉพาะยอดสองต้นนี้นะครับสองต้นที่เราเสริม นะครับส่วนต้นนี้ซึ่งเป็นต้นหลักที่ผมบอกว่ามันโตที่สุดนะครับ นี่ครับต่อไปมันก็จะโตมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะโตมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับนานๆครั้งนะครับ จะมีโอกาส ว่างได้มาทำช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ อีกหนึ่งคลิปครับฝากไว้ด้วยนะครับสนใจสอบถามนะครับทักทายทักมาทาง ID Line นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ